ข้อความนี้จะเป็นข้อความแรกที่จะบอกรายการนี้รายการพี่และน่าจะเป็นรายการเดียว ว่าถ้าเราส่งวันที่สิบสองไป วันที่สิบเจ็ดมีโอกาสสูงที่เขมรจะเบี้ยวไอ้ไอ้ร่วมลาดตระเวนร่วมกันมันอาจจะส่งไอ้แก๊งหัวโล้นแครอทเนี่ยมาป่วนอีก
สี่สามสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ ช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าเครื่องด่าของคนไทยเนี่ย ด่าเยอะเหลือเกินนะครับเราด่าทั้งตำรวจเราด่าทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีที่พัวพันสแกมเมอร์เราเพอเพอไปด่าทหารด้วยเรื่องเกิดกับว่าเราทหารเนี่ยจะไปปล่อยเชลยศึกสิบสองคนบอกว่าปล่อยได้ยังไงเอาอะไรมาคิดอ้าวทำไมอยู่ๆทหารโดนด่าเรื่องนี้มันเป็นมายังไงเรามาคุยกับแขกรับเชิญของเราดีกว่านะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโป่งสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่นุและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการถามได้จัญที่ติดตามอย่างคับคั่งนะครับ
ครับ ครับถามอาจารย์ก่อนไอ้ข่าวที่ว่าทหารจะปล่อยเชลยศึกเนี่ยมันออกมาจากใครออกมาจากฝั่งไทยหรือออกมาจากฝั่งกัมพูชา
เขมรแล้วก็อเมริกันครับร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันปั่นช่วยกันบีบ นะมาบอกมาบีบนะฮะแล้วเราก็แล้วก็มาบิดด้วยนะครับเอ่อคือบิดเนี่ยพูดง่ายๆว่าคือมัดมือชกเราไม่ได้ตกลงคืออย่างนี้จะอธิบายแต่ละขั้นตอนหลายหลายหลายท่านอาจจะทราบแล้วแต่ว่า จะด้วยภาษาแบบบ้านๆลึกๆเนี่ยมีเฉพาะรายการถามได้จัญเท่านั้น
อืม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 
นะครับ เพราะบางทีผมจะไม่เก็บทรงเลยถ้ารายการพี่นุเนี่ยผมเต็มที่ นะครับอ่ะ
อืม
วันวันที่เกิดเรื่องเกิดขึ้นคือเย็นวันพฤหัสใช่ไหมครับโพสต์กันระเนระนาดเลยนาวเลยไม่รู้แหล่งข่าวมาจากใครนะฮะปรากฏว่าสื่อหลายช่องสื่อทีวีกระแสหลักโทรมาหาผม
ครับ
นะครับว่าเอ้ยอาจารย์ทราบไหมบอกไอ้เรื่องเงี้ยเฮ้ยจริงเหรอคำถามแรกผมสวนกลับไปเอ้ยสัตว์จริงผมแม่งไม่รู้เรื่องไม่มี
อืม อืม
ผมเพิ่งออกมาจากกระทรวงด้วยก็ไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเช็คก่อนนะข้อเท็จจริงไงผมก็ไปดูในในข่าวดูหน้าฟีดหน้าตาเฮ้ยวันที่สิบสองพฤศจิกาปล่อยตัวไปสิบแปดตัวทำไมกูไม่รู้วะกูอยู่เออนะเออทำงานอยู่กับเนี่ยเพิ่งประชุมเพิ่งกระทรวงกันกันมาเนี่ยนะไปตรวจเยี่ยมทหารเกณฑ์กันมาไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลย ผมถามคนแรกก็คือโฆษกกระทรวงกลาโหมพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริพี่เม่นนะครับที่รู้จักทำงานร่วมกันมา บอกว่าผมก็งงเหมือนกันอาจารย์ อ้าวต่างฝ่ายต่างงงอ่ะเนี่ยนักข่าวก็โทรมาหาผมเหมือนกันเฮ้ยแล้ว แล้วก็ถามว่าเนี่ยอาจารย์จะยังไงติดต่อท่านรัฐมนตรีไหมอะไรโอเคเดี๋ยวผมดำเนินการประสาน ผมก็ได้คุยกับรัฐมนตรีทั้งสองท่านคือท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์กับพลเอกเออพลโทอดุลบุญบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
ทั้งสองคนเนี่ยรับทราบข้อมูลตรงกัน นะครับว่าการดำเนินการตรงนี้เป็นเรื่องของกองทัพบก นะฮะว่าจะปล่อย อ่าตัวเชลยศึกแนวทางนะ
อือ ๆ
แนวทางบอกเฮ้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิบสองมายังไง ใครไประบุเออใครไประบุบอกผมก็งงเนี่ยแหละครับเลยมาปรึกษาท่านนะครับ
อืม
เนี่ยคือแนวทางการปล่อยเนี่ยเราเนี่ยตั้งใจว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยคือในเฟสที่หนึ่งเฟสที่หนึ่งก็คือวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน นะครับพี่นุเริ่มจากวันที่หนึ่งนะฮะเริ่มสตาร์ทกันจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
สามสัปดาห์สามสัปดาห์ที่มาที่ไปก็คือเราเอา ตุ๊กตาที่ตอนที่มีเหตุการณ์ปะทะกันไทยกัมพูชาเนี่ยกัมพูชาขนเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยปืนหยุ่งปืนใหญ่เนี่ยลากจูงมาตรงถึงชายแดนไทยเนี่ย ใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์ พี่นุ้นึกออกไหมฮะยี่สิบเอ็ดวันดังนั้นเราก็ใช้เวลาให้เวลาเขาสามสัปดาห์เนี่ยถอนอาวุธหนักออกไป
ยี่สิบเอ็ดวัน เออ อือ ๆ
คือเคลื่อนเข้ามาสามสัปดาห์เคลื่อนออกไป สามสัปดาห์ก็กลับประมาณนั้นนะเราคือจะตรวจชี้วัดตรวจการบ้านเนี่ยหลังจากเฟสที่หนึ่งว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถอนอาวุธหนักเนี่ยแสดงถึงความจริงใจตั้งใจว่า จะปล่อยตัวเชลยศึก แล้วปล่อยเนี่ยมันก็ปล่อยปล่อยหมด นะหรือปล่อยเป็นล็อต ล็อตละหกคนเพราะสามเฟสเนี่ยจะได้สิบแปดหรือยังไม่ปล่อยเพราะมันก็มีข่าวลือข่าวที่ไม่ลือหรอกข่าวค้นพบทุ่นระเบิดตรงแถวช่องบกอีกสองทุ่น
อืม
อันนี้ติดตามจากตรงที่แม่ทัพกุ้งในในเพจติดตามแม่ทัพกุ้งเนี่ยเขามาบอกว่าเฮ้ย นี่ระเบิดเก่าหรือระเบิดแอบมาวางใหม่เราก็ต้องมาประมวลใหม่นะครับ ดังนั้น ไอ้สิ่งที่การพูดคุยกองทัพบกเนี่ยของที่ผู้หลักผู้ใหญ่แหล่งข่าวกองทัพบกเขาพูดเขาได้รายงานไปตามขั้นตอนก็บัญชา ถามว่า กระบวนการของการปล่อยตัวเชลยศึกเนี่ยมันมาจากใคร เราเนี่ยถูกบีบถูกบอกถูกอะไรต่างๆเนี่ยทรัมป์เจอนายกรัฐมนตรีอนุทินที่เกาหลีก็บอกว่าจะปล่อยตัวเชลยศึกเมื่อไหร่เราก็บอกว่าสี่ขั้นขอไอ้สี่ไม่ใช่สี่ขั้นสี่ข้อเสนอทำให้ได้นะฮะแล้วเราก็จะไปอ่าถ้าถ้าทำได้สี่สี่สี่ข้อเนี่ยเราก็จะดูเฟสหนึ่ง
อืม
นะครับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เจออเมริกาอเมริกาก็บีบมาอีก ท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศก็เจออเมริกาก็ถามว่าจะปล่อยเมื่อไหร่
อืม
นะครับ เจอกองทัพบกนี่เขาไม่เขาก็ จะระดับผู้บัญชาการหรือระดับไหนเนี่ยอเมริกาก็ไปถามเพราะว่าอยู่ในในฐานะผู้ควบคุมตัวเชลยศึก นะครับพูดง่ายๆว่าอเมริกาบีบตรงไปยังทุกส่วนในกลไกรัฐของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเชลยศึก เราไม่ได้บีบกันเองนะพี่ นะรัฐบาลไม่ได้บีบกลาโหมไม่ได้บีบไม่ได้บีบกองทัพบก แต่ก็มาหารือคือกองทัพบกก็ทำแผนว่าอ่ะรายงานเป็นตามเป็นขั้นตอน แล้วอเมริกามันก็มาถามกันนามสองอีกว่า จะปล่อยเร็วที่สุดได้เมื่อไหร่
อืม
นะฮะ ก็บอกผมก็บอกว่าในเฟสหนึ่งก็ขึ้นอยู่กัมพูชาทำได้เร็วเราก็ต้องตรวจสอบด้วย ปรากฏว่าอเมริกาไปถามกัมพูชาว่าจะจะทำให้เร็วที่สุดได้เมื่อไหร่ มันก็รับปากส่งเดชไปเรื่อยเลยพี่บอกวันที่สิบน่าจะเร็วน่าจะได้หมด นั้นอเมริกาก็กลับมาว่าเขมรเขาบอกแล้วว่าวันที่สิบเขาจะทำให้หมด นะครับถอนอาวุธหนัก แล้วกระบวนการขั้นตอนของไทยเนี่ยจะใช้เวลากี่วัน ผมไม่ว่าส่วนไหนไปบอกว่าสองหรือสามวัน นะครับมันก็เลยเป็นที่มาของวันที่สิบสองแต่
อื ม
อย่าลืมนะพี่มันต้องมีการตรวจสุขภาพ ตรวจการบ้านว่าถอนอาวุธจริงไหมมีคณะ เอ โอ ที ทั้งสองประเทศให้ข้อมูลร่วมกัน ซึ่งมันต้องใช้เวลาในระดับประมาณหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณ นะมันไม่ใช่วันสองวันนะเราเวลาส่งการบ้านก่อนส่งครูเราต้องตรวจฐานหรือเปล่าอาจารย์ ทุกคนเนี่ยจะต้องดูใช่ไหมลูกศิษย์เวลาส่งการบ้านเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเราเห็นแนวทางตรงนี้นะครับว่า ระยะเวลาสามสัปดาห์ก็ค่อนข้างสมเหตุสมผล แม้คนจะบอกว่าบางส่วนว่าจะเก็บมันไว้ทำไมเปลืองข้าวสุกเปลืองอะไรก็แล้วแต่แต่บางคนก็มีไม่น้อยบอกว่ามีไว้เพื่อบีบให้มันอยู่กับร่องกับรอย
อืม
เพราะว่าถ้าปล่อยเร็ว เดี๋ยวกระบวนการต่อไปมันก็จะไปบีบเรื่องเปิดดงเปิดด่านไปบอกพ่อมันนะ นะ
อืม
ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ดังนั้นการกุมความได้เปรียบให้มากที่สุด นะครับจึงเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะไปบีบกัมพูชาได้ แล้วมันก็จะมีดราม่าว่าเฮ้ยจากสี่เหลือสองไม่ใช่สองข้อแรกเป็นข้อเน้น นะเพราะสามสี่เนี่ยสแกมเมอร์ต่างคนต่างปราบกัมพูชามันโดนบีบอยู่แล้ว ส่วนข้อที่สี่เรื่องบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเนี่ยเราก็เข้าไปเรื่อยๆลึกๆแบบเงียบๆแบบที่มันก็ฝั่งนู้นเขาก็ทำทำแบบไขสือทางกับการเมืองในประเทศเขาเขาก็ปล่อยเข้ามาเพราะเขาจะหาทางลงแบบเงียบๆพี่นุเราอย่าไปกระโตกกระตากไปพูดมากเดี๋ยวอินฟลูเอนเซอร์บ้านนู้นมันก็อย่างนี้ คือก็ปล่อยเขามีทางหนีทีไล่เขาแต่เราหนักใจแค่สองข้อแรก
อือๆ
นะครับเรื่องไอ้เครื่องยิงระเบิดพวกอาวุธหนักแล้วก็ทุ่นระเบิดทุ่นระเบิดในหนักมาก เยอะมากพี่แล้วมันลามไปถึงไอ้เนี่ยไอ้ปราสาทตาควายเนี่ยที่บอกทำไมทหารไทยหรือใครจะไปแสดงสัญลักษณ์ทำไมไม่กล้าไปไปบุก มันหลายหลายทุกซอกแบบ ความถี่อ่ะ มันฝังหนาหนาและเยอะมากขึ้นกว่าเดิม หลังเหตุการณ์การหยุดยิงเนี่ยรอบปราสาทตาควายทหารไทยบอกว่าได้ยินเสียงการเหยียบระเบิดหรือเสียงระเบิดดังในบริเวณปราสาทตาควายหรือใน พื้นที่เนี่ยดังถึงสี่ครั้ง พี่คิดดูมันวางกันเองมันเหยียบกันเองได้อะนั่นมันอันตรายไหมนั่นคือประการที่หนึ่ง
คือมัน
สอง นะเราก็ต้องดูความจริงใจว่ามันขัดขวาง episode ที่แล้วที่ผมเรียนพี่นุกับท่านผู้ชมว่าช่องสายตะกูใช่ไหมมันขัดขวางไม่ให้เข้ามาตอนหลังมันก็เริ่มปล่อยเข้ามานะฮะคือเราขอสิบสามจุดเนี่ยแต่ตอนแรกมันไม่เอาเลยเราก็บีบมันก็ขอห้าจุด
อือ ๆ
นะเพื่อนำไปสู่การอ่าอะไรเราไม่ได้ลดหย่อนแต่เราจะดูท่าที นะครับดังนั้นการที่จะส่งส่งตัวประกันเนี่ยเราเป็นการปรับท่าทีหรือแสดงท่าทีให้อเมริกาว่าเราไม่ได้จะรั้งไว้แต่มันมีขั้นตอนของเราเพื่อการตรวจสอบ กูก็มีศักดิ์ศรีนะเว้ยใครจะมาบีบกูคือพี่ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นๆผมไม่รู้นะมันจะย้อนรอยเหมือนเรื่องกรณีอุยกูอ่ะขอปุ๊บ ยี่สิบสี่ชั่วโมงปล่อยปั๊บ กรณีอุยกูเนี่ยพี่พี่นุจำได้ไหม ผลลบผลสะเทือนมันดังไปทั่วโลกชาติตะวันตกชาติอเมริกามันหาเรื่องประนามด่าประเทศไทยด่าทอเซสาเทเสีย นะครับโดยประเทศพวกชาติมุสลิมอะไรต่างๆดังนั้นกรณีเคสเนี่ยเราก็ต้อง balance ในเรื่องของความรู้สึกชาติมหาอำนาจอีกด้านหนึ่ง ใช่ไหมฮะโอเค อเมริกาเดิมพันไว้สูงเรื่องหน้าตาของทรัมป์ นะท่านพ่อใหญ่แกก็คงอยากได้รางวัลโนเบลไว้เอาตรงเนี้ยและสอง กัมพูชาคงต้องการอะไรหรือไปเผยเผยเผยไตแล้วได้แลกเปลี่ยนข้อตกลงอะไรอเมริกาถึงออกหน้าให้มากขนาดนี้
อือ ๆ
นะฮะนั่นก็แสดงว่าเขมรเองเนี่ยก็คงว่าถ้าอเมริกาทำได้เนี่ยก็แสดงว่าโชว์บทบาทเหนือกว่าจีนเพราะว่า พี่อย่าลืมนะสันดานเขมรตอนที่ลอบยิงเนี่ย ไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้พวกผู้นำไอ้เตียไซฮาบินไปที่จีนไปขอความร่วมมือขออาวุธเสริมจีนไม่ให้ ที่ผมเคยบอกผู้ผู้กำชาในทหารระดับสูงมากของกองทัพไทยไปถาม ระดับหน่วยเหนือศูนย์ headquarter ของจีนเขาบอกเขาตั้งแต่มีความขัดแย้งจีนมีวางตัวเป็นกลางไม่เคยให้ password ไม่เคยส่งอาวุธเพิ่มไปให้ เขมรเลยไอ้ส่วนเรื่องโดรนจากจีนนี่ก็คือพวกทุนเทาไปซื้อมาก่อนหน้านั้น ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลหรือกองทัพจีน
อือๆๆ
ดังนั้น ไอ้เขมรมันก็แค้น จีนว่าไม่ส่งเสริมมันมันก็วิ่งไปหาอเมริกาพี่นึกออกไหมอเมริกาก็รู้ว่าเฮ้ยเขมรไอ้ฮุนมาเน็ตฮุนเซนไม่พอใจจีนกูก็ใช้ช่องทางตรงเนี้ยเพื่อนำไปสู่ว่า กูสั่งไทยได้ ถ้าสั่งปุ๊บ
อืม
มึงเชื่อหรือยังว่ากูมีอำนาจเหนือกว่าจีนนี่คือสิ่งที่ การประลองอำนาจของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคของเรา ดังนั้นเราก็ชั่ง balance ลงตัวด้วยเราประเมินทุกรอบด้านที่เราก็พูดคุยวันนั้นผมก็คุยกันทั้งคืนกว่าจะได้นอนห้าโมงเย็นเกือบเที่ยงคืนและเช็คกับทุกสายทุกอะไรต่างๆเนี่ยบอกเฮ้ยอาจารย์ยืนยันนะพี่ยืนยันผมยืนยันสิบสองยังไม่ปล่อยเราจะนับเป็นเฟสหนึ่ง ดูสันดานดูดูเราต้องตรวจสอบการบ้านด้วยนะครับเออถ้าหนึ่งสองกลับเป็นสองหนึ่งเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเราก็คือเพราะอะไรพี่ ทำไมเราต้องรั้งวันที่หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเพราะวันที่สิบเจ็ดจะเข้าไปดูพื้นที่บ้านหนองจานร่วมกันหนองหญ้าแก้วคณะสำรวจ จะวางหมุดหรือสำรวจลาดตระเวนไอ้วางหมุดชั่วคราว ถ้าเราปล่อยก่อนสิบสองพี่ ฝั่งเขมรมันปล่อยข่าวมาเนี่ยสิบเจ็ดเผลอๆมันไม่ให้เราเข้ามันต่อต้านนึกออกไหม
อืม นึกออก
เออ
นึก
คือถ้าเราปล่อยปุ๊บเนี่ยนะ ไอสิ่งที่ข้อตกลงสี่ข้อกูก็ไม่ทำอ่ะ นะ
ถูก
ว่ากูกูบรรลุเป้าหมายแล้ว นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่ผมเนี่ยไม่พูดในหลายสื่อกระแสหลัก เพราะมันมีฝั่งนู้นมอนิเตอร์ ว่าข้อความนี้จะเป็นข้อความแรกที่จะบอกรายการนี้รายการพี่และน่าจะเป็นรายการเดียว ว่าถ้าเราส่งวันที่สิบสองไป วันที่สิบเจ็ดมีโอกาสสูงที่เขมรจะเบี้ยวไอ้ไอ้ร่วมลาดตระเวนร่วมกันมันอาจจะส่งไอ้แก๊งหัวโล้นแครอทเนี่ยมาป่วนอีก นะตอนนี้แก๊งแครอทเนี่ยไปสร้างกระเช้าอยู่แถวอ่าทางขึ้นปราสาทคณาน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนบอมอีกรอบไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมึงได้ชิมนะ
อืออืม อืม
การวางไข่อีกรอบนึงแน่ดังนั้น เราก็คือหมากไทม์ไลน์กำหนดเกมไว้พี่ นะครับนะคือถ้ามีภาษาเขมรในคอมเมนต์รายการนี้ฝากถล่มด้วยนะอย่ามาเพิ่งด่ากันเองเดี๋ยวมันก็ต้องมามอนิเตอร์ดังนั้นเราก็ต้องดูพี่ทีละ
อืม
step ทีละขั้นตอน นะครับรอบนี้คิดกันอย่างรอบคอบว่าชาติมหาอำนาจร้องขอบีบมาแต่เราก็ต้องมียืดหยุ่นว่า เฮ้ยบอกเราบอกตั้งแต่ที่กัวลาลัมเปอร์แล้วนะ ว่าถ้าทำสี่ข้ออย่างมีรูปธรรมไม่ต้อง complete แบบเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไอ้ระเบิดล้านลูกเนี่ยกว่าจะทำเก็บนำคงเป็นปี ใช่ไหมแต่ทำให้มันมีนัยสำคัญไม่ได้แบบเก็บกู้สามลูกห้าลูกไอ้อย่างเงี้ยไม่เอาไอ้เชิงสัญลักษณ์เนี่ยทำให้มันความคืบหน้า นะครับดังนั้นเราไม่สามารถส่งตัวประกันก่อน ถ้าส่งตัวประกันก่อนไอ้ข้อตกลงทั้งสี่ข้อเนี่ยเราเท่ากับเรายกเลิกเราสร้างโมฆะด้วยตัวเองนะพี่
อื
นะฮะเพราะมันบอกว่าเพราะเรากำหนดกับกัมพูชาว่าถ้าคุณดำเนินการสี่ข้อเป็นรูปธรรมการปล่อยตัวประกันจะเกิดขึ้นไอ้โทษทีการปล่อยเชลยศึกทั้งสิบแปดคนจะเกิดขึ้น
ม
แล้วอย่าลืมเราก็ต้องดึงเชงด้วย เราปล่อยไปปุ๊บเนี่ยไอ้ฮุนมาเน่นมาประกาศว่านี่คือฮีโร่ของชาติประกาศเป็นชัยชนะเหนือเหนือไทยเหนือเสียมเหนือสยามอะไรของมันนั่นแหละที่มันจะเรียกเรา เราต้องดึงเชงไม่ให้มึงเป็นฮีโร่เร็วบอกเอ้าไหนว่าจะปล่อยมาวันนั้นวันนี้ล่ะพี่นึกออกไหม
นึกออก
เออให้มันฉลองช้าแต่ว่าบรรยากาศมันไม่ได้คึกคักมันต้องปล่อยในระดับหนึ่งอ่ะ คือไม่งั้นมันก็เอาไทยมาเป็นเครื่องมือในการประหัตประหารทางความคิดว่าเนี่ยศัตรูของชาติแล้ววันวันนี้ปีนี้เรารบชนะ นึกออกไหมพี่ก็ดึงเชงไงเพราะว่าตั้งแต่เซ็นสัญญาวันที่เออเซ็นข้อตกลงกันวันที่ยี่สิบหกอ่ะ ตุลานี่วันที่เท่าไหร่แล้วครับพี่ วันที่แปด ใช่ไหมฮะเนี่ย กี่วันสองประมาณเกือบสองสัปดาห์ถ้าดึงเชงไปนะนะถึงยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเกือบเดือนหรือนิดๆหน่อยๆเนี่ย เพราะว่าคุณมาเนตหรือเขมรมันก็ปั่นป่วนมันก็กร่อยพอสมควร แล้วเราก็มีศักดิ์ศรีของเราว่าเฮ้ยชาติมหาอำนาจสั่งมาเนี่ยเราก็อ่าพิจารณาอย่างรอบคอบมึงจะมาสั่งกูเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เพราะเราต้องถอดบทเรียนเรื่องอุยกู
อืม
กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะหาเรื่องหาเรื่องนี้แล้วไม่เกี่ยวกับภาษีทำเพราะมันแบบคนละเรื่องกันนะพี่
ฟังอาจารย์มรุชิตพูดเนี่ยคนไทยก็สบายใจนะครับว่าวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยไม่มีการปล่อยเชลยแน่นอน และที่สำคัญคือจะปล่อยเชลยเป็นเฟสๆก่อน มีดีกว่าไม่มีจะได้เอาไว้ต่อรองในการทำเรื่องสี่ข้อที่กัมพูชาสัญญากับเรา ทีนี้มันเรื่องปราสาทตาควายนิดนึงเหรอฮะ มันมีภาพของน้องสาวฮุนเซนเนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปแล้วก็ดูเหมือนจะมีการเยาะเย้ยถากถางว่าปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นของกัมพูชา แล้วก็ดูเหมือนจะมีการปั่นเหมือนปฏิปฏิเอ่อเขาเรียกว่าปฏิบัติทางจิตวิทยาของทางกัมพูชาว่าเออกัมพูชาเนี่ยเขาได้ปราสาทตาควายนะ ตอนนี้เรายังไงกันต่อ เราจะเอาคืนยังไงฮะ หรือว่าต้องรอเวลา
ต้องต้องรอพี่เพราะอะไรรู้ไหม
สงคราม
เราเข้าไปจะสูญเสียทหารมากนอกจากกับระเบิดไม่ใช่กลัวแต่มันเสียโดยไม่จำเป็นโดยโดยใช่เหตุเพราะ เราเข้าปราสาทได้แต่สิ่งที่จะตามมาอย่างรุนแรงและเป็นไปได้สูงด้วยสันดานแบบเขมรเนี่ย มันยิงปืนใหญ่หรือยิงจุดจรวดของมันมาจากจุดสูงข่ม
อืม
เนินห้าร้อยเนินสามร้อยห้าสิบบ้าบออะไรของมันเนี่ย ยิงใส่ปราสาทมันไม่ได้สนหรอกว่าปราสาทจะจะเป็นใจจะดีหรือร้ายอะไรยังไงเนี่ย มันไม่ได้ใช้ทางเป็นการบูรณะหรือทางส่งเสริมทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวอะไรเลย มันใช้ปราสาทเป็นที่ซ่องสุมเป็นที่ยุทธศาสตร์ทางทหาร นะครับดังนั้นไอ้น้องสาวหรือพี่สาวที่มันโพสเนี่ยก็ให้มันไปเถอะพี่เดี๋ยวพี่ชายมันน้องชายมันก็จะตายอยู่แล้ว คุณไซเนี่ยมันถึงบอกเองไงอีกห้าร้อยปีปิดไปเถอะทำกำแพงรั้วไปเถอะเขมรก็ไม่เป็นไรก็มึงจะตายแล้วไง มึงพูดช่วยๆให้คนรุ่นหลังเขามาเกลียดกันโดยใช้เหตุนะมึงไม่รับผิดชอบนั่นก็รู้แล้วให้มันทำคอนเทนต์แต่หลักการนะพี่การคือถ้าเราจะไปยิงหรือถล่มอะไรต่างๆเนี่ยความเสียหายกระทบรอบพื้นที่เนี่ย เอาไหมล่ะถ้าเรายิงแบบปุ้มต้ามเนี่ยถล่มปราสาทจบไปเลยผมคิดว่าเราก็จะถูกประนาม เราเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมโลกอารยะมานานแล้วนะพี่นะแล้วรอบนี้กลับทวงคืนอย่างมีศักดิ์ศรีท่านอาจารย์ท่านท่านทูตศรีศักดิ์นายกเองหรือใครต่างๆที่ไปเปิดขายข้าวเองไปพูดในเรื่องแก้ข้อกล่าวหาเขมรเองการเดินเกมเชิงรุก
อืม
แบบลุกคืบจนบีบให้เขมรจนเป็นทุกวันเนี่ย เราไปกลับไปเล่นเกมถอยไม่ได้เราไม่ใช่รัฐอาชญากรเราไม่ใช่รัฐอันธพาล นะครับเพราะพี่อย่าลืมปล่อยให้มันทำอย่างนี้มันเท่ากับว่ามันประจานความโง่มันเองเพราะข้อตกลงหรือข้อกติกาส่วนหนึ่งคือ จะไม่มีการวางทุ่นระเบิดหรือใช้พื้นที่โบราณสถาน ใช้สำหรับการสู้รบหรือในเรื่องของของความขัดแย้งการต่อสู้หรือการทำสงครามใดๆทั้งสิ้น มันผิดข้อละเมิดทุกอย่าง นะครับแล้วแล้วมันยิ่งไปประจานว่าไอ้ตรงโบราณสถานอย่างเช่นเขาพระวิหารที่มันเสื่อมโทรมอะไรต่างๆมึงก็ใช้เป็นที่ซ่องสุมทางทหารไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม ผมถามว่านักท่องเที่ยวชาวเขมรทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ใช่พี่น้องฮุนเซนจะมีปัญญาเข้าไปไหม น่าจะขาขาดกันทั่วหน้า ใช่ไหมถ้าไม่มีคนพามา แต่นั้นก็ปล่อยมันทางสายลับใช่มันเย้ยเราเจ็บใจแต่อย่าเชยิ่งเผยหลักฐานเผยไตอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็โดนโดนกระแสอะไรกลืน โดนโดนโลกล้อมมันอีกสแกมเมอร์อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเอาระเบิดไปล้อมตรงตรงพวกในในพื้นที่โบราณสถานพื้นที่มรดกสำคัญของเนี่ยของมวลมนุษยชาติอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นปัญหาตัวเขาเอง และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่ากัมพูชาที่มันอ่อนลงไปเยอะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศเขาแล้วกับการบีบเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจปิดชายแดนอย่างไม่มีกำหนดด้วยการเมืองในประเทศเขาคืออะไร ข่าวล่ามาแรงเนี่ยสมรังสีประกาศจะกลับกัมพูชาจะช้าจะเร็วคงจะกลับเขาประกาศละ นั่นแสดงว่ามั่นใจในเรื่องหลักประกันความปลอดภัยใครล่ะคุ้มครองอเมริกาใช่ไหม
อืม
อเมริกาให้ทุนสปอนเซอร์นะพี่สมรังสีเนี่ยแม้จะอยู่ฝรั่งเศสทั้งอเมริกาทั้งฝรั่งเศสเนี่ย ก็ให้การดูแลให้การคุ้มครองรักษาความปลอดภัย กัมพูชากำลังจะเปลี่ยนถูกเปลี่ยนไพ่ผู้นำนะเปลี่ยนเกม นะคือคุณเซนแตกก็เห็บก็กระจายพี่ นะฮะคือทุกคนกระโดดหนีวิ่งหากันอิลุงตุบตับกันไปหมดอะ แต่นั้นผมคิดว่าเกมเราต้องยืดอดทนในการเล่นเกมระยะยาว นะครับแล้วสิ่งสำคัญ คนกังวลเรื่องปราสาทตาควายหรือพื้นที่อื่นๆว่าถ้าวันหนึ่งเราใช้เทคโนโลยีร าดาร์ มาจับมาวัดเนี่ย
อือ ๆ ๆ
เราจะเสียเปรียบไหมเราจะได้เปรียบไหม ในจิตวิทยาพี่นุท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยอ่ะตัวตั้งตัวตีเอาเทคโนโลยีราดาร์มาจับนะ เขมรเนี่ยมันไม่เอาด้วยเลย นั่นหมายความว่า พี่นุถ้าพี่นุรู้แนวข้อสอบ แต่ไม่รู้ว่าออกอะไรแต่รู้แนวทางข้อสอบว่าจะออกอะไรเนี่ยพี่นุสบายใจไหม
สบายใจ
เช่นเดียวกันเราเป็นคนที่จะเอาเทคโนโลยีราดาร์มาวัด มาตรวจมาจับในพื้นที่สำคัญต่างๆที่จะมีความขัดแย้งเนี่ย ทำไมไม่ใช่เขมรตัวตั้งตัวตีเหมือนกรณีก่อนหน้านี้ล่ะเฮ้ยสามภาษานี้เข้าศาลโลกเข้าศาลโลกเพราะศาลโลกกรรมการออกข้อสอบคือพวกมึง มึงทำห่วยแค่แค่เขียนแค่ชื่อส่งกระดาษเปล่าๆมึงก็ชนะกูเพราะกรรมการพวกมึงไม่เป็นธรรม มันถึงจะเล่นเกมเนี่ยเหมือนกัน เราพยายามเอาเทคโนโลยีที่เที่ยงธรรมความเที่ยงธรรมมันจะขจัดความขัดแย้งแต่ในแง่ความเที่ยงตรงและความเที่ยงธรรมเนี่ยเมื่อเราได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วเราทำไมเราเข้ามาเล่นในเกมนี้ ผมไม่พูดตรงๆนะครับ นะฮะไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าถ้าเสียขึ้นมาจะยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ พี่หนูโลกความเป็นจริงทุกชาติในโลกเนี่ยทฤษฎี zero sum game เนี่ยมันมีเฉพาะสมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชน่ะลบหรือเจงกิสข่านเท่านั้นแหละพี่ ผู้ชนะได้หมดแม่งทุกอย่างนั่งผู้หญิงผลักนะคนชลงชลาเตะไปเป็นฝุ่นเนี่ยมันได้หมดอย่างนั้นน่ะ มันไม่มีแล้วมันต้องมีแบบเออเขาบ้างเราบ้างแต่จะมากจะน้อยเนี่ย
อืม
คนที่ชนะจะย่อมย่อมได้เปรียบมากกว่า
อือฮึ
นะคือจะเอาทุกอย่างไม่ให้มันกินข้าวสามมื้อเลยเหรอมันก็ต้องดูเรื่องหลักของการครองตนครองธรรมความเป็นผู้มีอารยะด้วย ใช่ไหม ผมไม่ได้ว่าโอนอ่อนนะแต่ต้องพูดคุยท่านผู้ชมด้วยเป็นเหตุเป็นผลด้วยหลักการความเป็นจริง เราได้ประโยชน์ผมไม่อยากใช้คำว่าได้เปรียบเราได้ประโยชน์เป็นที่น่าพอใจแล้วกัน นะครับอยู่มากันขนาดนี้บอกเฮ้ยเราก็เออเข้าใจละเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่บางเรื่องเนี่ย มันก็ต้องมีการที่ว่าเราก็ต้องยืดหยุ่นกับเรื่องของเวลา เราชั่วชั่วแบบอิสราเอลไม่ได้อะจับตัวประกันฮามัสมาประหารมาอะไรอย่างเงี้ยยิงใส่โรงพยาบาลโรงอะไรโรงเรียนเงี้ยก็เป็นที่ซ่องสุมผู้ก่อการร้าย บริบทบางประเทศไม่เหมือนกัน พี่คิดดูนะว่าอย่างเกาะเฟซองเนี่ยที่อยู่เป็นเกาะเล็กๆยาวสองร้อยเมตรเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือของสเปนกับตอนใต้ฝรั่งเศสอยู่กลางเกาะแม่น้ำเนี่ย เขาลงนามเขาอยู่กันอย่างสันติมาสามร้อยห้าสิบปีนะเขาเขาแก้ปัญหาชายแดนอย่างนี้ได้ไงพี่รู้ไหม ผัดกันปกครองคนละหกเดือน
อืม
ทั้งการอังกฤษและฝรั่งเศสแล้วก็มีพิธีการเปลี่ยนการอ่าอะไรเปลี่ยนการการถือการเป็นเจ้าผู้ปกครองเกาะ ทุกหกเดือน สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ตรงกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยทำไมเขาอยู่กันได้แต่ผมไม่ได้ส่งเสริมนะว่าปราสาทตาควายอยู่กับเราหกเดือนและเขมรหกเดือนไม่ใช่ บางบริบทบางพื้นที่เนี่ยมันมีการพูดคุยหรือมันลอมชอมมันประนีประนอมอะไรกันได้หรือบางพื้นที่มันก็ต้องไปชี้วัดที่ศาลโลกหรือบางพื้นที่ เราก็ต้องเอาเรื่องใหม่ๆเทคโนโลยีมาจับ เพื่อให้เถียงไม่ออก ผมเพียงอธิบายยกตัวอย่างว่าในโลกนี้มันมีการแก้ปัญหาชายแดนความขัดแย้งหลากหลายหลากหลายมิติหรือแม้กระทั่งที่มาเลเซียเนี่ย หลายร้อยกิโลกว่าจะทำกำพงกำแพงอะไรต่างๆเนี่ย จนกว่าจะพูดคุยกันรู้เรื่องใช้เวลาสี่สิบปีพี่ นะ ทั้งศาลเจ้าของจีนทั้ง อ่าสุเหร่าหรืออะไรต่างๆของอ่าหรือวัดไทยอย่างเงี้ยวัดจีนวัดไทยที่ล้ำเข้าไปเมื่อใช้เทคโนโลยีชี้วัดนะพี่ ล้ำเข้าไปในมาเลเซียแต่มาเลเซียบอกเฮ้ยชุมชนวัฒนธรรมพวกคุณอยู่มาเป็นร้อยปีไม่เป็นไรเราไม่เอาคืน แต่เราจะตัดคืนไปให้แต่พื้นที่เท่าไหร่ ไทยเอาพื้นที่ที่เท่าเทียมกันตรงเนี้ยมาคืนเรา
อืม
เราก็ตัดหรือคือพื้นที่ตรงแถวสายรถไฟปาดังเบซาก็ให้ตรงมาเลเซียไป เพราะอะไรไหมแถวปาดังพี่ก็รู้มันเศรษฐกิจคึกคักก็มีร้านรวงมาเลยคนไทยมาช้อปปิ้งอ่ะเราจะเอาไปทำไมถ้าเราไม่ถนัดถูกไหมเราถือว่าเราได้มาเที่ยวมาเลเซียเงี้ยนี่คือการแก้ปัญหาพื้นที่ความขัดแย้งที่มีอารยะ ถามว่าทำไมมันยอมยอมกันได้เพราะมาเลเซียตัดตอนความรู้สึกความหวาดระแวงเพราะเขาถูกไทยกล่าวหามายาวนานว่าเราเอ่อมาเลเซียเป็นที่ซ่องสุมให้ที่พักพิงผู้ก่อความไม่สงบ เขาตัดตอนเลยเฮ้ย อยู่ ไปกระชับพื้นเดียวเองเราตัดความหวาดระแวงแล้ว นะทำรั้วทำกำแพงและที่สำคัญของผิดกฎหมายยาเสพติดจากบ้านยูจะได้มาไม่มาไหลบ่าเข้ามาในบ้านเรา คือการแก้ปัญหาที่มันสมประโยชน์ร่วมกันในในมุมมองแนวทางต่างฝ่ายต่างแก้ปัญหาที่ตัวเองต้องการจะลดปัญหาของของในประเทศตัวเอง มาเลเซียก็เป็นกรณีศึกษานะพี่
อืม
นะฮะ
อืม
ดังนั้น เราจะต้องพูดด้วยความจริงยังไม่นับปัญหากับลาวกับปัญหาลาวเนี่ยพี่นุถ้ามีโอกาสไปทาง นครพนมหรือมุกดาหารนะมันจะมีเกาะยื่นตามแม่น้ำโขงเนี่ย มีทหารลาวปลอมตัวเป็นชาวไร่ชาวนาไปฝังตัวหรือไปสร้างบ้านอยู่กลางเกาะแม่น้ำโขง เนี่ยแต่เราก็บอกว่าเพราะว่าอะไรที่เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรบางปีพอน้ำท่วมเกาะปุ๊บ พอน้ำแห้งผุดขึ้นมาเกาะนั้นมันจะย้ายเอียงเข้ามา พื้นที่ผุดขึ้นมาอยู่ฝั่งไทยบ้าง บางปีก็ผุดข้ามไปใกล้ชิดกับฝั่งลาวบ้าง เนี่ย ไอ้ทางธรรมชาติกายภาพมันมันก็ไม่ได้แน่ไม่นอนแต่ก็เราก็อยู่รอมชอมกันได้นะมันจะมีพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องมาพูดคุยกันนะครับอันนี้ก็คือพูดคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยคือเรื่องพวกเนี้ยรู้ว่าท่านผู้ชมแบบรักชาติแล้วก็มีความรู้สึกแบบกลัวเราจะเสียเปรียบแต่ใจเย็นๆค่อยๆดูนะอ่านทีละบรรทัด ต่อสู้กับปีศาจรายละเอียดเนี่ยเขมรมันไม่ได้ฉลาดหรอกแต่มันมีผู้กำกับที่มันแสบ ดังนั้นเราก็ต้องไม่เพียงพล้ำ
คำถามสุดท้ายถามอาจารย์ คุณเซนป่วยหนักจริงไหมฮะมีข่าวบอกว่าใกล้ตาย
ป่วยป่วยจริงๆนะพี่เช็คกันแล้วว่าอย่างที่ผมคือเขาไม่ได้มาตีกอล์ฟมาสามเดือนแล้วตั้งแต่หลังไอ้ตั้งแต่ที่มีสงครามใหม่ๆตอนแรกปากปากแจ๋วอ่ะ คือตั้งแต่ ช่วงก่อนที่ แพทองธารจะถูกวินิจฉัยเกือบ สองสาม สัปดาห์เนี่ยเขาเริ่มป่วยตั้งแต่ตอนนั้นละไม่ออกข่าวไอ้โพสต์ก็คือคนโพสต์ไอ้แอดมินของมันน่ะแหละไม่ได้โพสต์เองหรอก นะฮะ แต่ว่าไอ้ที่ปล่อยข่าวพระมงกุฎมาพระมงกุฎน่ะไม่จริงอะนะคือถ้ามาเนี่ยผมอยากให้ไปโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไปอยู่กับคุณหมอเหรียญทองดีกว่า นะน่าจะหาย แย่คุณหมอนะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าผมว่าคุณหมอน่าจะยินดีรักษาคุณเซน นะครับนะ
คุณหมอเขาจะด่า อาจารย์วันวิชิตสิฮะว่าเขาเป็นโรงพยาบาลรักษาคนไม่ได้รักษาสัตว์นะฮะ
เอ้ยจริงเหรอพี่เออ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 แต่ไม่แน่นะแกแกอาจจะมีพื้นที่นะสร้างพื้นที่ใหม่เป็นคอกอ่ะอืม ไม่ใช่เตียงให้นอนในคอกก็ได้นะพี่ว่าไปเลยไปขอแย่คุณหมอนะฮะแต่รู้ว่าคุณหมอมีความรัก รักชาติบ้านเมืองอยู่แล้วนะครับ
มีข่าวลือว่าจะเปิดด่านสิ้นปีนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหม
ไม่เปิดหรอกพี่ถ้าเปิดรัฐบาลนี้ก็ไม่มีอะไรไปขายไม่ต่างกับรัฐบาลชุดที่แล้วพี่ จบนะเรื่องเนี้ย
วันนี้ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรชิต
ครับผม
บุญโปร่งนะครับขอบคุณนะครับคนไทยสบายใจฟังอาจารย์แล้วสบายใจมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับอ่ะยืนยันนะครับจากอาจารย์วรชิตวงในนะครับบอกว่าที่จะให้ไทยปล่อยตัวเชลยศึกในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับเป็นข่าวปล่อยมาจากอเมริกาแล้วก็กัมพูชานะครับเหมือนเป็นข่าวบีบแต่ว่าไทยจะไม่ปล่อยนะครับจนกว่า สี่ข้อจะได้รับการทำอย่างเต็มที่นะครับรวมไปถึงไทยจะไม่มีการปล่อยเชลยศึกนะครับจนกว่าข้อตกลงสี่ข้อนั้นจะเห็นผลนะครับโดยเฉพาะข้อสองข้อแรกก็คือการถอนกำลังอาวุธแล้วก็การถอนกำลังพลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อใจได้นะครับเรื่องเหล่านี้ ไทยไม่มีวันเสียเปรียบให้กับกัมพูชานะครับและไม่ว่าชาติมหาอำนาจจะใหญ่ขนาดไหนไม่มีทางบีบประเทศไทยได้ถ้าเรื่องมันทำให้ประเทศไทยเสียประโยชน์วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ